กระทุ้งจอ วุ้นเส้น นิกควงแขนเทสฝ่ายชายใจป้ำมาก สวีทฉลองวาเลนไทน์ เป็นนักแสดงสาวสุดแซ่บวุ้นเส้น วิภา ธนิตประสงค์ ที่หลังจาก นานาเพื่อนสนิทได้เปิดหวานใจคนใหม่ของสาววุ้นเส้นทำใจ กระชุ่มกระชวยอีกครั้ง นิก และปุกิที่เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มาคบหาดูใจกันมา1 ปีแล้ว ล่าสุดวาเลนไทน์ที่ผ่านมา มายที่เธอก็ได้โพสต์คลิปสุดโรแมนติกที่ออกเดทกับหนุ่มนิก ที่พร้อมกับมีของแดงเซอร์ไพรส์แจกวุ้นเส้นด้วยก่อนที่จะตามมาด้วยคลิปถ่ายเห็นหน้าแบบหนุ่มชัดๆจนเห็นความหวานทะลุออกจอทีเดียวเลยค่ะ